ขันทีผู้เลอโฉม พลิกชะตาสยบจอมราชัน เรื่องราวสุดประทับใจของเล่อเหยาเหยาหญิงสาวจากยุคปัจจุบันที่ข้ามภพมาอยู่ในร่างของขันทีปลอม ที่แท้จริงแล้วคือผู้หญิงปลอมตัวมาเหตุการณ์พาให้เธอต้องมาเป็นคนรับใช้ใกล้ชิดของท่านอ๋องผู้โหดเหี้ยมและเกลียดสตรีเข้ากระดูกดำแต่แล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองก็เริ่มพัฒนาขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายและอันตรายในราชสำนัก พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งการไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของลัทธิประหลาดและยังมีความสัมพันธ์ที่น่าสับสนกับตัวละครอื่น อย่างองค์ชายเจ็ดและหมอเทวดาตงฟางไป ซึ่งนำไปสู่เรื่องราวรักวุ่นวุ่น หากคุณพร้อมที่จะดำดิ่งสู่โลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความฮาความรักความลับและการผจญภัยที่ไม่คาดคิด ติดตามเรื่องราวของเล่อเหยาเหยาว่าเธอจะเอาชีวิตรอดในฐานะขันทีปลอมได้อย่างไร และความสัมพันธ์กับท่านอ๋องผู้เย็นชาจะลงเอยเป็นเช่นไร ขันทีผู้เลอโฉมพลิกชะตาสยบจอมราชัน จะพาคุณไปลุ้นระทึกกับทุกบทตอน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟัง MOUSE GOD นิยายเสียง หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ